ย้อนคำทำนายของบาวานก้า โลกจะสูญสิ้นจริงหรือ บาวานก้านักลึกลับตาบอดชาวบัลแกเรีย ผู้เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้ทิ้งไว้ซึ่งมรดกแห่งคำทำนาย ซึ่งบางส่วนเชื่อกันว่าเป็นจริงนี่คือสรุปคำทำนายบางส่วนของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับช่วงเวลาหลังปี สองพันยี่สิบห้า คำทำนายสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง ความขัดแย้งครั้งใหญ่ในยุโรป มีการทำนายว่าสงครามที่ร้ายแรงจะปะทุขึ้นในยุโรป ส่งผลกระทบอย่างมากต่อประชากรในทวีป บางทีการตีความเชื่อมโยงสิ่งนี้เชื่อมโยงกับความขัดแย้งที่กำลังดำเนินอยู่ในยูเครน สอง การล่มสลายทางเศรษฐกิจโลก ภัยพิบัติทางเศรษฐกิจทั่วโลกก็ถูกคาดการณ์ไว้สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกัน สาม จุดเริ่มต้นของการล่มสลายของมนุษยชาติ การตีความชี้ให้เห็นว่าปี สองพันยี่สิบห้า เป็นจุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอยของมนุษยชาติ สี่ แผ่นดินไหวที่สั่นสะเทือน แม้ว่าจะไม่ได้ระบุตำแหน่งที่เจาะจง แต่คำทำนายเรื่องแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ได้รับความสนใจอย่างมาก หลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อเร็วๆนี้ ห้า การติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก บางคนเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่มนุษยชาติจะติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว หก ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ บาวานก้ายังได้คาดการณ์ถึงความก้าวหน้าครั้งสำคัญในวิทยาศาสตร์และการแพทย์ รวมถึงในด้านต่างๆ เช่นโทรจิตและนาโนเทคโนโลยี เจ็ด การเติบโตของศาสนาอิสลาม การปรากฏตัวของศาสนาอิสลาม ในฐานะอำนาจโลกที่โดดเด่น ก็เป็นหนึ่งในคำทำนายของเธอสำหรับปีนี้ คำทำนายหลังปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบแปด มีรายงานว่ามนุษย์จะเริ่มสำรวจดาวศุกร์เพื่อค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ การโคลนนิ่งอวัยวะมนุษย์ก็ถูกทำนายว่าจะแพร่หลายควบคู่ไปกับการปฏิวัติครั้งสำคัญในวิทยาศาสตร์การแพทย์ ปี สองพันสามสิบสาม การละลายของน้ำแข็งขั้วโลกจะนำไปสู่ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างอันตราย ปี สองพันสี่สิบสาม เศรษฐกิจของยุโรปจะเฟื่องฟูและทวีปนี้จะกลายเป็นประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ปี สองพันสี่สิบหก การผลิตอวัยวะสังเคราะห์จำนวนมากจะเริ่มต้นขึ้น ปี สองพันเจ็ดสิบหก ลัทธิคอมมิวนิสต์จะแพร่กระจายไปยังหลายประเทศทั่วโลก ปี สองพันแปดสิบแปด ไวรัสชนิดใหม่จะทำให้เกิดความชราอย่างรวดเร็ว ปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ สังคมใต้ทะเลจะถูกสร้างขึ้นด้วยความช่วยเหลือของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ปี สามพันห้า สงครามจะปะทุขึ้นระหว่างโลกและอารยธรรมบนดาวอังคาร ปี สามเจ็ดเก้าเจ็ด มนุษย์จะถูกบังคับให้ทิ้งโลก เนื่องจากไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไป ปี ห้าพันเจ็ดสิบเก้า นี่คือปีที่บาวานก้าทำนายว่าโลกจะสิ้นสุดลง แต่อย่างไรก็ตามยังมีข้อควรพิจารณาที่สำคัญ เกี่ยวกับคำทำนายคือ หนึ่ง ความถูกต้อง สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าคำทำนายของบาวานก้า มักอิงจากการตีความและคำบอกเล่าจากผู้ติดตาม เนื่องจากเธอไม่ได้ทิ้งบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรไว้ สอง ความสงสัย คำทำนายหลายอย่างของเธอไม่ได้เป็นจริง และแม้แต่คำทำนายที่ดูเหมือนจะสอดคล้องกับเหตุการณ์ต่างๆ ก็อาจเป็นเรื่องบังเอิญหรือการตีความที่กว้างเกินไป สาม เราควรมุ่งเน้นที่ปัจจุบัน แม้ว่าคำทำนายเหล่านี้จะน่าสนใจ แต่สิ่งสำคัญคือต้องมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันและตัดสินใจอย่างรอบรู้ โดยอิงจากข้อมูลที่เชื่อถือได้แทนที่จะพึ่งพาคำทำนายเพียงอย่างเดียว และณวันนี้ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า คำทำนายบางส่วนสำหรับปีนี้กำลังถูกพูดถึงในแง่ของเหตุการณ์ปัจจุบัน แต่ยังคงต้องรอดูกันต่อไปว่าคำทำนายใดบ้างที่จะเป็นจริง และคำทำนายที่เกินกว่าปี สองพันยี่สิบห้า นั้น ยิ่งอยู่ในขอบเขตของการคาดเดามากยิ่งขึ้นต่อไป